Oh my god. What the fuck เฮ้ยมันเป็นมายากลแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันแก่กว่าอายุคุณผู้ชม โดนเชื่อ เอ้ย กลับบ้านกลับเย็น สวัสดีครับ แล้วมันไม่ไม่มีบ้านที่เราอยู่ด้วยนะ อาจจะมีประตู ไม่มีประตูแต่มีบล็อก เอาบล็อกกัน แล้วมีไฟ ปิด แค่นี้พอ อ่ะ แล้วที่นอนจะไปหาที่ไหนวะ แล้วเก็บสิ แต่ พูดจริงนะ โอเค ไป ไป อะไป ไป ลืมไป ช่วยฉันด้วย คุณจะถูกโจมตี อีเปรตเออ มันน่าจะเปิดประตูไม่ได้แล้วใช่ไหม ไป แล้วซึ่งตรงนี้ไม่มีไฟเลยนะ ต้องใช้ชีวิตไปถึงเช้าอีก โอ้ คือมาอีกบวก จะตายจะตาย ถ้าไม่มีที่นอนจะทำไงอ่ะ ปิดประตูกันเลย แล้วตอนนี้มันตอนคืนแล้วนะแล้วเราจะสลีปยังไง เฮ้ย ไปว่าป้านั้นยังไม่เปิด ครับ ปิดประตู เมื่อก่อนกูขอนอนที่ ต้องเสกเองเลย ไปเลย ไปเลยอย่ากลับมาอีกเปรต ฉัน มานอนหลับ แอนยูโกสลิปยังไม่ได้ ยังไง เอาแล้วยัง เปลี่ยนเป็นหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปกลับ ฉันต้องหาไฟกับ ไปเลยจำไว้ผม ผมเคยปลุกลุก โอเค ไม่มีคนสักคนเลย ปิดบ้านครับ รู้ไหมว่าวิธีการทำให้บล็อกลอยได้ก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยว น่าแบบที่อื่นก็ได้นะ ก็ต้องติด แล้วก็เอาอันนี้ออก มันก็จะทำแบบ แก เลบล็อกมันก็ลอยได้มันเป็น เนี่ย สิโอ้ โอ้ my god ผู้ใดเออหาตามมึง เวลาปกดีๆหน่อย ย้อนคลิปเมื่อกี้ใหม่ เฮ้ย โอ้ my god ดีนะที่มัน ทำเราได้ รับเราทัน แต่เรา อันนี้คือบ้าน พิสูจน์ได้ ปิดประตูครับ ปัง ปิดตัว ปึ๊บ อาจจะเกิดว่า เรา เกี่ยว เป็นเคียอะไรวะ ทำไม
แม่หนูดูแลตัวเองได้
อยู่เงียบๆให้น้อง ไว้พี่ด้วย กำลังตก เอ้ยแล้วไปบาย เจอกันชาติหน้า และจะเอาออกไปทำเพื่อ ทำจริง เกมเพิ่มพลังสักหน่อย ต้องไม่เห็นอะไรบางอย่าง ทุกคนย้อนคลิปกลับ ไปให้พี่ดูหน่อยว่า มันมีแบบ อันนี้น่าจะอยู่ เพราะพี่กำลังจะหากับข้าวไง มันอาจจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นตรงนี้ว่า ว่าบ้านที่ยังไม่เปิดก็ ตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ขอบคุณ
เล่นเกมเหรอ
ทำไมหนูเล่นไม่ได้